สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เป็นเวลาเกือบ1 ปีแล้วนะครับ ที่สถานีโทรทัศน์ ALTV ครับได้เปิดตัวและออกอากาศมาในฐานะแหล่งเรียนรู้และเปิดประสบการณ์ให้กับน้องๆเยาวชน และถ้าจำกันได้ครับหนึ่งในรายการแรก ๆ ที่ออกอากาศของ ALTV ก็คือ The Camp ค่ายหรรษานั่นเอง
และถ้าจำกันได้นะคะ แคมป์แรกที่เราพาน้องๆเกือบ 30 ชีวิตมาร่วมตะลุยเล่นเรียนรู้เพื่ออยู่อย่างปลอดภัยก็คือที่นี่ค่ะ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือหรือว่าหน่วยซิลนั่นเองนะคะพี่เต้
ถูกต้องเลยครับ และจากความประทับใจนะครับ จากแคมป์ที่เราตั้งชื่อกันว่าลูกเสือแกะรอยซีลในซีซั่นแรกนะครับ
ลูกเสือแกะรอยซีล
เราก็เลยมีความตั้งใจว่าเมื่อสถานการณ์โควิดเริ่มจะคลี่คลาย
ค่ะ
เราจะกลับมาเพื่อทำซีซั่น2ครับ
แต่ก่อนอื่นนะคะ ทั้งอุ๋ยและก็พี่เต้ขออนุญาตพาคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆนะคะ ไปย้อนภาพความประทับใจและความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเยาวชนเดอะแคมป์กันค่ะ
ตามมา
น้องๆ กลุ่มนี้โชคดีมากนะคะ ที่เริ่มต้นการเข้าค่ายในวันที่มีพิธีประดับปีกอ่อนของผู้ที่จบหลักสูตรซิลพอดี
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมในการที่ ได้รับรู้ได้มาเห็นว่าการพิธีจบการฝึกฝนของเขาเป็นยังไงบ้าง
ดูแล้วขนลุกดีครับ
เป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับแถมตกใจด้วยตอนเขาโยนระเบิดลงน้ำนี่โอ้โหกรี๊ดเลยครับ
กว่าพี่ๆเขาจะผ่านมาได้แล้วก็จบแต่ละขั้นตอนการฝึกได้เนี่ยมันยากมากๆค่ะ
คำว่า SEAL นะคะย่อมาจาก Sea Air Land แสดงถึงภารกิจที่สามารถปฏิบัติได้ทั้งทางทะเลอากาศและบนฝั่งค่ะ ซีลหรือที่รู้จักกันอีกชื่อคือมนุษย์กบอยู่ในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองทัพเรือเป็นหน่วยรบพิเศษที่ได้รับการฝึกหนักที่สุด และหากจะจบหลักสูตรการฝึกได้ต้องผ่านความกดดันทั้งทางร่างกายจิตใจยาวนานถึง7 เดือน กฎสำคัญของผู้ที่เข้ารับการฝึกคือต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งกล้าหาญกล้าเผชิญหน้าต่อปัญหาต่างๆตัดสินใจด้วยความเด็ดขาดรวดเร็วและถูกต้องเอาตัวรอดโดยไม่ทิ้งเพื่อน
ภารกิจของหน่วยซีลเหล่านักรบนิรนามผู้ปิดทองหลังพระไม่ได้มีเฉพาะด้านการรบความมั่นคงของประเทศเท่านั้นนะครับแต่ยังมีภารกิจเรื่องของภัยพิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเช่นในกรณีน้ำท่วมใหญ่ปี 2554 หรือการช่วยเหลือ 13 ชีวิตถ้ำหลวงเมื่อปี 2561 ซึ่งในแคมป์ลูกเสือแกะรอยซีลครูฝึกจะสอดแทรกหลักคิดและปฏิบัติในแบบฉบับหน่วยซีลเพื่อให้สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงเมื่อเกิดเหตุสถานการณ์ฉุกเฉิน กระซิบบอกนิดนึงนะครับว่านอกจากเป็นครั้งแรกของน้องๆที่ฝึกกับหน่วยซีลแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกของพี่ๆหน่วยซีลที่ได้มาฝึกกับน้องๆเช่นเดียวกันแต่ก่อนที่จะมาฝึกทุกคนต้องผ่านการคัดเลือกอะไรกันมาบ้างย้อนกลับไปดูพร้อมกันนะครับ
1 2 3
4 5 6 7 8 9 10
รู้จักซิลได้ยังไงครับ
รู้จักซิลจากหนังแล้วก็หมูป่าด้วยครับ
ว่ายน้ำได้ไหม
พอได้ครับ
พอได้ไหวไหม ไหวนะไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวค่ะหนูว่าน่าตื่นเต้นดี
เหรอ
การทดสอบในวันนั้นนะคะเริ่มต้นด้วยการวิ่ง 1,600 เมตรภายใน 10 นาที
อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา บุกลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา
ว่ายน้ำ 100 เมตรภายใน 4 นาที และลอยตัวในน้ำได้ 5 นาทีค่ะ
อย่าลอยไปชนกันนะ
ซึ่งกรรมการในการคัดเลือกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นครูฝึกจากหน่วยซิลนี่เองที่มาทดสอบสมรรถภาพร่างกายของน้องๆด้วยตนเองจนได้น้องๆผ่านเข้ารับการฝึกรวม 20 คน แต่มีน้องอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ไม่ต้องคัดตัวงานนี้เราเชิญมาเป็นกรณีพิเศษนั่นก็คือน้องๆทีมฟุตบอลหมูป่าเชียงรายน้องๆกลุ่มนี้เคยได้ใกล้ชิดกับพี่ๆหน่วยซิลตอนที่เพื่อนๆของเขาไปติดถ้ำและมีหน่วยซิลเป็นแรงบันดาลใจ
ตอนนั้นก็ไม่รู้ครับเพิ่งมารู้ตอนที่เพื่อนๆกำลังติดถ้ำครับ
รู้จักตอนไปเก็บถังออกซิเจนครับผมที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับผม
ตื่นเต้นอยู่ครับตอนแรกใกล้กับพี่เขาก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้รับโอกาสนี้มาเพราะ ไม่เคยมีแบบนี้เลยครับ
เริ่มต้นค่ายลูกเสือแกะรอยซิลอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ชื่อก็บอกว่าลูกเสือแกะรอยซิล เพราะฉะนั้นครูที่มาฝึกเด็กๆทุกคนทุกกิจกรรมก็ต้องเป็นครูที่มาจากซิลค่ะ ที่อยู่กับเด็กตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับที่พักนะคะ แบ่งชายหญิงชัดเจน มีครูปกครองอยู่ด้วยตลอด 24 ชั่วโมง ครูจะคอยตัดคะแนนความประพฤติของแต่ละสี ใครไม่พับผ้าห่ม เก็บของไม่เป็นระเบียบก็จะถูกหักไปเรื่อยๆ คะแนนที่ถูกหักนั้นมีผลต่อคะแนนรวมของกลุ่มค่ะ
โอเคนะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ หลังจากนี้หัวหน้าชุด ทดลองงานเทียบแถวและเทียบยอดนะ เทียบแถวและเทียบยอด ชุดที่หนึ่งแถวตรง นับเรียงคนนับ
นับเรียงคนนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับเรียงคน 1 2 3
5 6
7 8
เก็บข้าวของ รับทราบข้อปฏิบัติกฎระเบียบวินัยแล้ว ไปที่ภารกิจแรกคือการรับธงรุ่นค่ะ
น้องๆบางคนบอกกับทีมงานก่อนหน้านี้นะครับว่าปกติแล้วไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ส่วนบางคนบอกว่าคืนก่อนหน้าตื่นเต้นมากแทบไม่ได้นอน ดังนั้นพอได้รู้ถึงระยะทางในการวิ่ง และเส้นทางที่ต้องขึ้นเขาเท่านั้นแหละโอ้โห
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธอาจมีตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจ จะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป
แต่หนูรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากอะเพราะว่าแบบเหมือนแบบเราวิ่งแล้วก็หยุดวิ่งแล้วก็หยุดวิ่งแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเราก็เลยแบบเหนื่อย
มันมากกว่าที่คิดไว้ครับผมเราคิดไว้แบบนิดเดียว กิโลโล2 โลอย่างนี้ครับแต่ตอนไปมันแบบ เหมือนมันขึ้นเขาครับผมแล้วมันแบบมันชันมันเหนื่อยล้า
โอเคดูแลเพื่อนด้วยปลอบเพื่อนเอาชูมือหน่อยชูมือหน่อยลูก ไม่ร้องไม่ร้องเหรอโอเคโอเค สู้สู้นับไปสู้สู้สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ โอเคเอาลุกขึ้นเอาลุกขึ้นมาเอามา เอาพาเพื่อนมาพาเพื่อนมา
เหนื่อยครับ
ไหวไหม ไม่ไหว แต่อยากกลับบ้านไหม ยังไม่อยากกลับ
เห็นไม่ไหว2-3 คนนะผมดันขึ้นไปเพราะผมลังท้ายครับแต่น้องคนนี้หนัก เพราะว่าร้องไห้ไม่ขึ้นแล้ว ก็เลยดันดันไปสักแป๊บหนึ่งเขาไม่ไหวแล้วก็ให้ขึ้นหลังครับ
ใจรวมใจรวมเรียนรู้ด้วยกันวันของคนรุ่นใหม่รวมแรงเป็นคุ้มพลังความดี ฝึกตัวเองไว้เมื่อยามมีภัยจะได้ช่วยเหลือแผ่นดินนี้คิดดีทำดีไว้ด้วยใจเบิกบาน
ใต้น้ำตาเราเห็นความสามัคคีการช่วยเหลือกันและกันซึ่งมีคนที่วิ่งไม่ไหวคนอื่นอาจจะทำเป็นไม่สนใจและวิ่งต่อไปให้ถึงจุดหมายตามที่ครูฝึกแจ้งก็เป็นได้แต่วันนั้นเห็นภาพของน้องๆหลายคนเลือกที่จะหยุดเพื่อช่วยเพื่อนยอมเสียเวลาเพื่อพาเพื่อนไปถึงจุดหมายพร้อมกัน ภารกิจรับธงรุ่นเป็นแค่เป้าหมายรองแต่สิ่งที่ครูฝึกต้องการก็คือการเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันใช่ไหมครับครู
ธงรุ่นก็เปรียบเสมือนสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจที่การเรียนหลักสูตรหรือว่าการที่เราจะทำอะไรนั้นในส่วนของความเป็นสัญลักษณ์เราจะ ถ่ายทอดออกมาทางสัญลักษณ์ของความ เป็นสัญลักษณ์เป็นธงหรือว่าเป็นสิ่งของที่สามารถทุกคนสามารถยึดเหนี่ยวเราจะเอาความหมายของธงเข้าไปเช่นเป็นชื่อรุ่นหรือเป็นชื่อที่เรา รวมกันคิดตรงนั้นก็จะเป็นสัญลักษณ์ในการนำพาหรือว่าเป็นการรักษาธงไว้ถ้าสมมุติว่าธงหาย ก็เปรียบเสมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตัดสินใจร่วมกันนั้นมันก็ได้ถูกทำลายไปเพราะฉะนั้นความสำคัญของเขาเขาก็เปรียบเทียบเหมือนกับ ศูนย์รวมจิตใจของคนทุกคนที่ตัดสินใจร่วมกันทำเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาครับ
ภารกิจนี้ถ้าเทียบกับอาหารบนโต๊ะก็คือออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อยเท่านั้นเองนะคะ ครูบอกทีมงานว่าถ้าเป็นการฝึกซิลจริงๆไม่ได้อาบน้ำทาแป้งขาวจั๊วะแบบนี้แน่ๆ
และสาเหตุที่หน้าขาวโพลนเพราะถูกครูปกครองที่ทำโทษที่บางคนอาบน้ำช้าไม่ตรงเวลาจะทำโทษคนเดียวก็ไม่ได้มาด้วยกันก็ต้องถูกทำโทษด้วยกันสิครับ
คอนเซปต์ของรายการ The Camp ค่ายหรรษาของเราไม่ได้มีไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แต่มีไว้ตามวลีติดปากของอุ๋ยและพี่เต้ว่ารายการนี้จะสอนให้น้องๆตะลุยเล่นเรียนรู้เพื่ออยู่อย่างปลอดภัย แต่สำหรับแคมป์ลูกเสือแกะรอยซีลเมื่อปีที่ผ่านมาและที่กำลังจะเกิดขึ้นหากสถานการณ์โควิดคลี่คลาย ก็คือการเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าสาระสำคัญของค่ายลูกเสือแกะรอยซีลในครั้งนี้ไม่ใช่แค่พัฒนาน้องๆให้เป็นคนที่เก่งขึ้นแข็งแรงขึ้นมีวินัยขึ้นเท่านั้นแต่จะต้องเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นๆอย่างที่พี่อุ๋ยบอกแล้วครับซึ่งอีกภารกิจที่เราสองคนจะพาน้องๆและคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบอกได้คำเดียวครับว่าสนุกจนล้นสระเลยทีเดียว ตัวเลขย้อนหลังไป 10 ปีที่ผ่านมาจะมีเด็กไทยจมน้ำเสียชีวิตปีละราวๆ 900 คนนะครับ เฉลี่ยแล้วตกวันละ 2 คนครึ่ง จริงๆแล้วทางแก้ที่ดีที่สุดก็คือให้พวกเขาเนี่ยไม่แอบไปเล่นน้ำโดยไม่มีผู้ใหญ่ดูแล แต่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนกว่า คือการสอนให้พวกเขาว่ายน้ำเป็น แต่สำหรับค่ายหรรษาแห่งนี้มาฝึกถึงถิ่นฐานเรือที่ฐานทัพเรือสัตหีบแน่นอนว่าการฝึกเอาตัวรอดในน้ำอันนี้เด็กๆครับเราจะยาวไปถึงการช่วยเหลือคนจมน้ำอันนี้คือของจริงที่อยู่ในหลักสูตรลูกเสือแกะรอยซีล
เริ่มตั้งแต่ท่าขึ้นลงสระที่ถูกต้องกันเลยนะคะ อุ๋ยก็เพิ่งทราบพร้อมกับน้องๆนี่เอง
โอ้ยแล้วกระโดดท่าเลยนะ โดนดีมาก7ดีครับ7ดี8ใช้ได้9ดี10ต่อไปเป็นท่าขึ้นจากสระ มือจับ ถีบตัวเองขึ้นแขนตึงบิดก้นพลิกก้นเข้ามานั่งค่อยๆขึ้น
หรือช่วงทดสอบการว่ายน้ำมีลูกเสือของเราเป็นตะคริว ครูฝึกจึงสอนวิธีช่วยเหลือตัวเองกรณีเป็นตะคริวในน้ำเบื้องต้นค่ะ
เป็นตะคริวที่เท้าซ้าย การปฏิบัติก็เหมือนเดิมหายใจเข้าจากปอดแล้วก้มหน้าลงไปให้ตัวลอยเท้าไหนเป็นตะคริวก็ดึงให้ตึง
หลังเรียนรู้วิธีการช่วยเหลือตนเองในน้ำได้ถึงเวลาแล้วครับที่น้องๆต้องเรียนรู้วิธีการช่วยเหลือคนอื่นกันแล้วเมื่อเจอคนตกน้ำสิ่งแรกที่ควรทำคือการหาอุปกรณ์รอบตัวก่อนเพราะการเข้าไปช่วยเหลือโดยที่เราไม่พร้อมเราจะกลายเป็นผู้ประสบเหตุเสียเองนะจ๊ะข้อนี้สำคัญมากๆและเป็นสิ่งที่ครูฝึกย้ำกับลูกเสือน้อยของเราทุกคน
จับข้ามือนะ ดูตะโกนคำว่า รับห่วงก็โยนไป90ครับ อย่างนี้ได้10คะแนนเต็มเลย ใช้ได้ครับใช้ได้ ได้ครับลงหน้าได้อ้าวกระแจเตรียม
หลักง่ายๆของการช่วยคนจมน้ำที่ง่ายและปลอดภัยก็คือตะโกนโยนยื่นหมายถึงเมื่อพบคนจมน้ำควรตะโกนให้คนรอบตัวได้ทราบซึ่งอาจจะมีคนที่พร้อมกว่าเรา จากนั้นโทรแจ้งหน่วยกู้ชีพหมายเลขโทรศัพท์ 1669 โยนหมายถึงการหาอุปกรณ์ช่วยชีวิตหรืออุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้เช่นห่วงยางขวดพลาสติกโยนลงไปให้กับคนจมน้ำเพื่อเกาะหรือพยุงตัว ยื่นคือการยื่นสิ่งของยาวๆที่อยู่ใกล้ตัวให้คนตกน้ำจับ เช่นไม้เสื้อผ้าขาวม้าให้เขาจับและดึงตัวขึ้นมาจากน้ำโดยยื่นอุปกรณ์ไปข้างใดข้างหนึ่งของเขาแล้วจึงกวาดเข้าหาตัวผู้ประสบภัยค่ะ
แต่ถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยแล้วลงไปช่วยก็ต้องช่วยอย่างถูกวิธีซึ่งมีขั้นตอนอย่างไรกันบ้างไปชมพร้อมกันนะครับ
กรณีที่เราเจอ buddy เราตกน้ำเราจะไปช่วยเขาจะต้องนำพาเขาเข้ามาฝั่งให้ได้นะถ้านำพาวันนี้กูจะให้สองท่าท่าแรกท่าชื่อท่าอะไร Hand carry ก็คือการจับแขนลักษณะหงายมือจับแล้วลากเข้าฝั่งนะครับลากดึงเพื่อนเข้ามาท่าที่สอง อะไร Head carry จับประคองศีรษะแล้วลากเข้าฝั่งโดยตัวเราหงายเดี๋ยวจะให้ครูเขาทำให้ดูนะครับ ต่อไปเป็นการปฏิบัติของพวกเรา
ปกติการฝึกของหน่วยซิลนะคะในเรื่องของการเอาตัวรอดและการช่วยผู้ประสบเหตุทางน้ำจะต้องใช้เวลาประมาณ7วันด้วยกันแต่ครูฝึกพยายามย่อหลักสูตรให้เหล่าบรรดาลูกเสือน้อยของเราเรียนรู้และเข้าใจจนสามารถนำไปใช้จริงๆได้ภายในเวลา2ชั่วโมงเท่านั้นเรียกว่าเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวนะคะกับทักษะการเอาตัวรอดและการช่วยผู้อื่นให้รอดชีวิตเมื่อภัยมาค่ะ
ระหว่างการฝึก Life Saving ถ้าใครติดตามชมเมื่อปีที่แล้วจะเห็นได้ว่ามีหลายคนนะครับที่มีอาการป่วยเห็นชัดก็คือน้องปุณแต่ตอนแรกเดี๋ยวพี่เต้คิดว่าปุณเนี่ยจะถอดใจแล้วขอเก็บกระเป๋ากลับบ้านไม่ฝึกต่อเป็นแน่แต่พอเข้าไปคุยเท่านั้นแหละแม่สู้ไม่ถอยจ้า
คุณเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นรู้สึกอะไร
ก็ว่ายน้ำแล้วปวดหัว
ว่ายน้ำแล้วปวดหัวเกิดอะไรขึ้นลูกหนูปกติว่ายน้ำแล้วปวดหัวอย่างนี้ทุกครั้งไหม
ถ้าว่ายน้ำเยอะๆจะปวดหัว
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องปกติเลยใช่ไหมและนี่เอาไงเนี่ยเรา ไหวไหม
ไหว
เหรอยังไม่ถอดใจจะถึงขั้นกลับบ้านเลยนะ
ไม่
สู้ปะ
แม่เวลาหมดหมดเวลายังมีอีกหลายภารกิจที่เพิ่มความเข้มข้นเข้ามานะครับติดตามได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้ะ
ไม่มีตกไม่มีตกมือหลุด เส้นทางมันยากแต่ถ้าเราช่วยกันมันก็จะผ่านพ้นไปได้ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธอาจมีตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป มือกุมมือจับมือไว้ด้วยกันถ้าเธอนั้นล้มลงไปยังมีมือฉันช่วยดึงเธออยู่ หนึ่งไปเป็นสองสิบไปเป็นร้อยนี่คือสหายคอยเรียนรู้พวกเราคือกองทัพหัวใจไฟดี บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป